สวัสดีครับวันนี้นะครับผมจะมาทำ honey jelly กันนะครับ อันนี้ก็ เราจะใช้อันนี้เอาไว้บีบนะฮะ
อือฮึโอเค
นี่ เปิดยังไง
เทลง
โอเค เปิด อ่ะ
โอเคเทลงไป
นี่น้ำผึ้งจริงนะฮะ
เทไปอีก
เอาให้มันเหลือแค่นิดเดียวก็พอ
อืม เทให้ทั่วเลย โอเค
นี่ฮะให้มันเหลือนิดนึง
อ่ะ แล้วค่อย ไป
แล้วก็ปิดฝา
ใส่มือ
เดี๋ยววางไว้ตรงนี้นะฮะ
แล้วก็รอจนทำไงคะ
รอจนมันจะมีฟองนะฮะ นี่ครับพอฟองเต็มกระทะแบบนี้นะครับก็ปิดไฟ กระทะ
เดี๋ยวจะลองเทสอีกที
รอให้มันฟองหายไปนิดนึง นะฮะ เอาจุ่มเข้าไปปุ๊บ
น้อยไปเปล่า
ไม่เป็นไรฮะเทสได้อยู่ ใกล้ได้แล้วฮะเนี่ยมันก็จะเริ่มปั้นได้แล้ว
อือฮึ
ดูฮะ
เอามาหยิบน้ำชามา
มาครับ เราก็รอนิดนึงครับ ชับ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 หลังจากนั้น เฮ้ย เฮ้ย
ได้แล้ว
เฮ้ย
โอเคเราก็ประกอบใส่ขวดกัน
นี่นะครับผมก็ทำเสร็จแล้วตอนกรอกขวดนี้นะครับต้องรอให้น้ำผึ้งเย็นก่อนเพราะว่าเดี๋ยวพลาสติกจะละลายนะครับถ้าเกิดใช้เป็นขวดพลาสติก นะตอนนี้ผมก็กำลังจะทำไม้นะฮะไม้
จะเอาไปแช่อะไร อันนี้ไปแช่แบบไหน ไปแช่ช่องอะไร
ช่องธรรมดาก็ได้มั้งครับเพราะว่าผมว่าถ้าเป็นช่องฟรีซน่าจะ บีบไม่ขึ้นครับ
แข็งไปเนาะโอเค
ใช่ นี่ก็ได้เต็มพอดีพอดีเลยฮะ
โอเค เดี๋ยวมาดูกัน
ครับ
แล้วไปแช่ตู้เย็น
น้ำอันใหม่จากที่แช่นะครับต้องมีน้ำสองบ่อ
แล้วก็จะได้เอาไปแช่ตู้เย็น
ใช่ค่ะ นี่
โอเคแล้วใส่จานเลยครับ
ใส่จานอันนี้ก็จะเล็กนิดนึง
เราแช่ตู้เย็นเราจะได้กินเป็นคำๆ
ก็จะเล็กนิดนึง ตอนนี้นะครับมันก็แข็งตัวแล้วเข้าสู่ช่วง ASMR เดี๋ยวนะครับ หวานมากครับ อันนี้เป็นขวดนะครับ
กินแล้ว
สำหรับวันนี้นะครับ ก็ขอลาไปก่อนนะครับ ถ้าอยากให้ผมทำอะไรคลิปหน้านะครับ ก็คอมเมนต์ไว้ได้เลย สำหรับวันนี้ก็ขอลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ กินน้ำผึ้งต่อแล้ว